อะของแท้ของแท้
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะแกนี่เทนะแกเทสูดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกนี่เทนะแกเทสูดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกนี่เทจริงอะบอกเลยบอกตังนางติงอะบอกเลยจะกระโปกลิงของแท้บอกเลยนะของจริงมามาของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้เว้ย
เฮ้ย ยังอ่ะ เฮ้ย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  กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสตีนกูแน่กูละทีมแท้กูละทีมแน่มึงจะโดนตีนทีมหน้าเขาแท้
จ้าจ้าฮะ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 
ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงด้วย
จ้าฮะฮะ ยังไง
ของจริงไม่เหลามึงอย่าดูทั่วแล้วก็ทีมหน้ามึงเลยมันยังมารั่วคนกระโทกโดนกระแทกกระทีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกระทีบแล้วกระแทกฟันหน้าก็โยกไปกระแทกฟันหน้ามันก็ลุ่นไปกระแทกกระชอกกระชอกกระแทกกระโทกกระทากระโทกกระแทกเฮ้ย
เฮ้ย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  จ้า เฮ้ย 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 ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้เว้ย
เฮ้ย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 
ฮะฮะฮะโยกไว้ ไอ้ ต้องไงมา
แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกเป็นของแกฉันก็เลยต้องระบวกแม่ขอตังค์สองร้อยให้มาแกที่เงินทำสมัครแน่วะก็เลยมาทำไรก็ไม่รู้ว่ะแกบอกฉันให้ฉันน่ะไปดูว่ะแฟนเพลงก็ไปโตซาหมูว่ะฉันมาอยู่ในสตูแกก็ดูว่าฉันน่ะมาของแท้เรื่องมงเรื่องเมียฉันไม่โกลัวแน่สาวมาเป็นสิบฉันก็เอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันคงจะได้แย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวก็ลาของแท้เดี๋ยวก็ลาของแท้
จ้าฮะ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  โอ้โอ้โอ้ ยังไง ยังไง ไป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 เฮ้ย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  ยังไงยังไงของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้เว้ย
ของแท้แท้ว่ะเฮ้ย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  เฮ้ย
โยกไว้โยกไว้ คนโสดคนโสดโยกไว้โยกไว้ โอ้ โอ้ คนโสดเต็มตัว คนโสดเต็มตัว เอาว้าว้า ไปไปไปไอ้ โอ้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  โยกโยกโยกไป โยกมาโยกมา สาวสาวด้านหน้าโยกไว้โยกไว้ อยู่ในช่วงท้ายกับพวกเราที่เราแบนด์สระบุรีกันในช่วงนี้ ฮ่า ฮ่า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  พิเศษให้กับคนโสดด้วยกันแล้วกันจ้า จ้าฮ่าฮ่า คนไหนโสดยกมือขึ้นหน่อยแล้วค่อยๆส่งยิ้มอีกที ใครไม่โสดและใช้ใช้และดีเอามานาไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำสาวคนไหนผัวไม่โทรตามอย่ามืดคำละเปลี่ยวใจสิ้นดี มีบ้างไหมใครช่วยบอกที อยากจะมีแฟนดีๆสักคนอาคนไหนโสดขอเสียงกรี๊ดหน่อย ตีนอนตีนอนคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆได้ไหมจ้าครับคืนนี้ อีกสักหนึ่งทีด้วยกันแล้วกันครับผม เอาคนไหนโสดแล้วขอเสียงกรี๊ดได้ กรี๊ดบ่อยๆดังๆอีกที ใครไม่โสดและเฉยเฉยและดีอามานาไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำอาคนไหนโสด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  คนไหนโสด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  คนไหนโสดยกมือขึ้นหน่อยแล้วค่อยๆส่งยิ้มอีกที ใครไม่โสดและเฉยเฉยและดีอามานาไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำสาวคนไหนผัวไม่โทรตามอย่ามืดคำละเพียวใจสิ้นดี มีบ้างไหมใครช่วยบอกที อยากจะมีแฟนดีๆสักคนมาคนไหนโสดก็เสียงกรี๊ดเต้ ตีโนนี่พี่ยุทธพี่ยุทธไปไหนวะ พี่ยุทธตีนอนมีผัวกันหมดแล้วไม่มีคนโสดเลยพี่
มึงรู้ได้ไง
นี่คนโสดเงียบกริบเลยเนี่ย
มึงพูดดีๆนะ
มาขอเสียงช่วยหน่อยสิ
มึงพูดดีๆนะ
พูดดีแล้ว
พูดดีๆนะเพื่อนกูมาด้วยวันนี้
เพื่อนพี่มีผัวยัง
อะไรนะ
มีผัวยัง
เพื่อนพี่เหรอ
เออ
ขอเสียงคุณเพื่อนหน่อยคุณเพื่อนอยู่ไหนยกมือให้ดูหน่อยดู อันนี้เดี๋ยวบ๊ายบายอยู่นะ
โอ้เพื่อนเยอะมากเลยคนเดียวด้วย
เออ ครับ อะไรนะ เป่ายิง
เป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เจ๊คนนี้ไป
กินเบียร์
เอากินเบียร์เหรอ
มึงออกกันไกลนะ
โอเคพี่ออกอะไร
เดี๋ยวกูออกแบร์ให้
ไอ้ยจ้าถุย
ทำไมอ่ะอ่ะกูยอมก็ได้
เอาเถอะ
ให้น้อง
น้องเสียสละ
ขออนุญาตเช็คเรตติ้งนิดนึง
จ้า
เช็คเรตติ้ง
ว่าไง
อ่า เอฟ ซี พี่ปีชาหน่อย
เออ
มาถึงแล้ว
จ้า
พี่ปีชามาถึงแล้ว
ครับผม
เจ้าของผลงานที่มีชื่อว่ายื้อ
กอดเสาเฉียง
กอดเสาเถียง
จ้า
ยื้อโปเตโต้อะ ไม่ใช่ไหมไม่ใช่คนละยื้อคนละยื้อ
คนละยื้อนะ
เออ
เนี่ยเล่นเล่นไอ้ที่กูเกิดไม่ทันนะพี่
อันนี้ก็ยื้อนี่ก็ได้ยื้อนี่ก็ได้
ยื้ออะไร
เบนชลาทิพย์
เบนจลาทิพย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณเจ๊เขาก่อน
เบียร์ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเบียร์แล้วกันครับผมนะ
ครับผม
ไอ้ตรงนั้นหมดยังพี่หมดยังเบียร์
ยังยัง
ยังไม่หมดนะ
สั่งอีกสั่งอีก
สั่งอีกได้ครับผมนะ คุณเพื่อนบอกว่าอยากเห็นกูร้องเพลงว่างั้น
คนไหนคนไหนพี่พี่
โน่นยก
อ๋อคนนู้นคนเดียวท้วนเลยนะ
คนเดียวท้วนเลย
โอเค
มึงเชื่อว่าคนแถวนี้เคยเห็นหน้ากูทั้งนั้นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณคนที่เอาแก้วมาให้เขาหน่อย
ขอบคุณครับ
เออ
มึงลองขัดอีกทีกูถีบจริงๆ
ดูลักษณะแล้วไม่น่าขัดแล้วล่ะ
เอาให้หมดขอแก้วคืนด้วย ขอ
แก้วแก้วแก้วขาดแคลน
เป็นคนที่กินเหล้าไม่ค่อยเก่งกินเหล้าไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาด้วย
ลองดูสิล่ะเขาให้จิบนะพี่ พี่ พี่ อ่ะ ข้างหลังไม่มีน้ำให้กินใช่ไหม ลักษณะมันจะหิว
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มนะคะ
จ้า แหมกินแล้วเป็นกระเทยเลย อีดอกหน้าฉีกเลย เอาคนไหนโสดขอเสียงกรี๊ดได้ กรี๊ดบ่อยๆดังๆอีกที ใครไม่โสดและเจ๊เจ๊และดีเอามานาไม่ดีไม่ดีไม่ดี ทำเอาคนไหนโสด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 อีคนไหนโสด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  ไปคนไหนโสด
ในช่วงท้ายกับพวกเราแล้วกันครับผม